เทศบาลบ้านแฮดนะครับท่านสมาชิกสภาจังหวัดขอนแก่น ท่านเจ้าภาพแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ สำหรับผมนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับที่ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในวันนี้นะครับ ในส่วนตัวนะครับ ตามที่ เห็น ได้ซักประวัติพอดีเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือน้อง เมย์กับน้องเดียนะครับได้ไปหาที่โรงพักบ้านแฮดนะครับก็ได้คุยกัน นิดหนึ่งก็ทราบว่า น้องก็เป็นนักเรียนร้อยรุ่นที่เจ็ดสิบนะครับน้องเดียนะครับถ้าเทียบ อายุ ก็จะอายุมากกว่าลูกสาวผมนิดนึงลูกสาวผมเพิ่งจบปริญญาตรีที่คณะนิติศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็แต่ว่า ไม่อยากให้ว่าเป็นลูกนะครับเดี๋ยวผมจะแก่ไปเอาว่าเป็นพี่กับน้องแล้วกันนะรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ เพราะว่าการที่สองคนนะครับ มาพบรักกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ยต่างคนต่างอยู่ ในสถานที่ต่างๆกันนะครับอย่างเจ้าเจ้าบ่าวก็อยู่ที่ลพบุรีเจ้าสาวอยู่ขอนแก่นนะครับ มาเจอกันแล้วก็ได้อยู่ มีชีวิตร่วมกันแต่งงานกันเป็นสามีภรรยามันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญจึงเป็นเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับซึ่งคล้ายๆกับชีวิตของผมเหมือนกันกับครอบครัวกับภรรยาผมนะครับผมกับภรรยาก็เป็นคนต่างจังหวัดมาเรียนที่ขอนแก่นด้วยกันแล้วก็อาชีพพยาบาลผมก็จบพยาบาลมหาลัยขอนแก่นนะครับผมก็เป็นนายตำรวจนะครับ ซึ่งชีวิตการการจีบกันสมัยก่อนกับสมัยนี้คนละอย่างนะครับสมัยก่อนไม่สมัยก่อนเนี่ยต้องไปไปไปหยอดเหรียญตู้องค์การโทรศัพท์นะครับกว่าจะโทรติดกว่าจะโทรได้ต้องหยอดอย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็ต้องเขียนจดหมายหากันนะครับการจีบกันของผมนะครับเล่าเล่าความหลังให้ฟังนิดหนึ่งส่วนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย ตอนนี้ระบบเทคโนโลยีทันสมัยมากนะครับก็ระบบไลน์ระบบมีมือถือคุยกันได้ตลอดนะครับก็มีอย่างหนึ่งที่เจ้าบ่าวไปไปแอบ โกหกเขานะครับชีวิตจริงอย่าไปโกหกเขานะ นะไปหลอกเอาเบอร์โทรศัพท์เขานะครับ นะครับก็ก็ขอฝากไว้ว่า ผมอยากจะฝากแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับ และในแนวทางในการนั้น รับราชการในฐานะที่น้องก็เป็นข้าราชการตำรวจเหมือนกันนะครับว่าการอยู่ร่วมกันสองคนเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่วันนี้นะครับมันมีปัญหาต่างๆมากมายนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ที่เราจะต้องสัมผัสเหมือนลิ้นกับฟันเนี่ยคนสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ย บางครั้งมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่อยากจะให้อยู่ด้วยกันด้วยด้วยเหตุด้วยผลนะครับคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมีความซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับเพราะว่าการอยู่ด้วยกันเนี่ยบางครั้งเนี่ย เราต้องทราบว่า มันมีเหตุปัจจัยต่างๆมากมายนะครับและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องในการ ดำเนินชีวิตนะครับผมอยาก จะพูดถึงเรื่องการ ใช้จ่ายในในการดำรงชีวิตนะครับยุคนี้สมัยนี้ต้องเข้าใจว่าโลกเศรษฐกิจ ถดถอยลงนะครับอย่าง น้องทั้งสองเนี่ยเพิ่งแต่งงานกันมีครอบครัวกันผมอยากให้วางแผนชีวิตในการใช้เงินนะครับเพราะว่าอย่างเราเป็นข้าราชการมีเงินเดือนนะครับถ้าเราสามารถที่จะมีอาชีพเสริมนะครับเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเป็นรายรับให้เราเพิ่มขึ้น อย่างการกู้เงินต่างๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้กู้นะครับแต่ตำรวจต้องเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยกู้ทุกอย่างนะครับ สหกรณ์ฉุกเฉินกรุงไทยออมสินทุกอย่างกู้หมดยกเว้นกู้กับระเบิดนะครับก็พูดง่ายว่าผมไม่อยากให้มีอย่างนั้นว่าถ้าเรากู้เราต้องจำเป็นจริงๆแล้วเราต้องคำนวณเงินเราได้ว่าเราสามารถเอามาจ่ายได้ชำระได้เพราะเกิด กู้แล้วไม่สามารถชำระได้หรือไปผ่อนรถแล้วไม่สามารถชำระได้เนี่ย มันจะส่งผลกับครอบครัวจะมีปัญหากันนะครับก็ฝากไว้ว่าแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นก็ก็ไม่ว่านะครับแล้วก็ใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากว่าในเรื่องของชีวิตก็ขอให้ทุกคนรักกันนะครับส่วนการ หน้าที่การงานนะครับต้องเข้าใจว่าตำรวจเนี่ย เป็น อาชีพที่ พูดง่ายว่า เป็นผู้ทักรับใช้ประชาชนนะครับการที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในที่ราชการนะครับ เราต้อง หนึ่งตัวเองต้องเป็นคนดีก่อนนะครับตั้งใจทำงานนะครับตั้งใจทำงานให้ผู้บัญชาเขารักนะครับแล้วสองเราต้องหมั่น ไปหาผู้บัญชานะครับเพราะว่าผู้บัญชาเนี่ยเขามีมีมีบุญคุณที่จะแต่งตั้งโยกย้ายให้คุณให้โทษเราได้นะครับก็ฝากไว้ว่าในการรับราชการ มีตัวเราผู้บัญชาที่ที่มีส่วนส่งสนับสนุนส่วนเพื่อนร่วมงานแล้วก็ญาติพี่น้องก็อาจจะมีส่วนส่งเสริมได้นะครับก็ฝากไว้ว่าในการทำงานก็ขอให้ตั้งใจทำงาน ในการทำงานเราต้องยึดหลักในสิ่งที่ต้องดีงามนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเกราะในการป้องกันตัวเรานะครับไม่ว่าฝ่ายไหนจะมาทำอะไรเราเนี่ยถ้าเรายึดสิ่งที่ต้องดีงามแล้วไม่ต้องกลัวนะครับเราเราจะ สามารถต่อสู้ฟันฝ่าได้อย่างเข้มแข็งนะครับก็ ในโอกาสที่เป็น วันดีวันมงคลสมรสของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ขอก็ขอให้แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้โปรดยืนขึ้นเพื่อดื่ม แสดงความยินดีกับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ